สวัสดีค่ะ มาพบ Kru'NEW อีกแล้วเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องการบวกลบทศนิยมสองขั้นตอน อ่า มาดูซิว่าที่เราเรียนไปเรื่องการบวกการลบทศนิยม อ่า พอเราได้เรียนไปแล้วเราก็มีความรู้ในระดับหนึ่งในการหาคำตอบถูกไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูซิว่าการบวกลบทศนิยมสองขั้นตอนเนี่ยมันเป็นยังไง อ้าว ไปดูในหนังสือเลยค่ะ หนังสือเรียนของเราสสวท คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เขาบอกว่าการบวกการลบทศนิยมสองขั้นตอน ถ้ามีวงเล็บให้คำนวณในวงเล็บก่อน ถ้าไม่มีวงเล็บให้คำนวณจากซ้ายไปขวา อ่า ซ้ายไปขวาหมายความว่ายังไง ตัวแรกแล้วก็ไปตัวที่สอง ดำเนินการบวกหรือลบตามที่โจทย์เขาต้องการนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างที่หนึ่งก่อนเพื่อความเข้าใจของนักเรียน เขาบอกว่าให้หาผลลัพธ์ของ ห้าจุดสอง ลบในวงเล็บ หนึ่งจุดหกสาม ลบ ศูนย์จุดแปด จากเมื่อกี้ที่เราอ่าน ถ้ามีวงเล็บให้คำนวณในวงเล็บก่อนถูกไหมคะ ในที่นี้มันมีวงเล็บนี่ มันมีวงเล็บก็คือ หนึ่งจุดหกสาม ลบ ศูนย์จุดแปด ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องมาหาผลลัพธ์ของ หนึ่งจุดหกสาม ลบ ศูนย์จุดแปด ก่อน หนึ่งจุดหกสาม ลบ ศูนย์จุดแปด เราก็ต้องมาดูสิคะ หลักการลบทศนิยม Kru'NEW สอนไปแล้วก็คือ ดูจำนวนตำแหน่งทศนิยมว่าเท่ากันหรือยัง หนึ่งจุดหกสาม ทศนิยมสองตำแหน่งถูกไหม ศูนย์จุดแปด ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งถูกไหมคะ จำนวนตำแหน่งยังไม่เท่ากัน ทำยังไงมันจะเท่ากันโดยการเติมศูนย์ต่อท้าย ถูกไหม เพื่อให้จำนวนตำแหน่งมันเท่ากัน จากนั้นตั้งลบเลขได้เลยค่ะ หนึ่งจุดหกสาม หนึ่งจุดหกสาม ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ อ่า ศูนย์จุดแปดศูนย์ เริ่มลบจากฝั่งขวามือ สามลบศูนย์ได้สาม หกลบแปด ลบได้ไหม หกลบแปด ลบได้ไหมลูก ลบไม่ได้ค่ะ ลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องยืมหนึ่งถูกไหม ยืมเหลือศูนย์ ยืมมาเป็นสิบหก แปดในใจไล่ไปให้ถึงสิบหก แปดละ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็นเท่าไหร่ลูก แปด พอดีเลยค่ะคุณครู อ่า ก็ได้แปด จุดนิยมอยู่ที่เดิม เนี่ย ตรงกัน ตรงกัน ศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ ศูนย์จุดแปดสาม นี่ พอได้คำตอบก็คือ ศูนย์จุดแปดสาม ถูกไหม ทีนี้เขาบอกว่า เนี่ย ตัวเนี้ยพอเราหาคำตอบได้ ศูนย์จุดแปดสาม จากนั้นนักเรียนมาดูซิ ห้าจุดสอง ลบ ศูนย์จุดแปดสาม ถูกไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องมาหา ห้าจุดสอง ลบ ศูนย์จุดแปดสาม เราก็มาดูอีกสิ ว่าเราจะลบทศนิยม ก็ต้องมาดูจำนวนตำแหน่งทศนิยมว่าเท่ากันหรือยัง ห้าจุดสอง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ศูนย์จุดแปดสาม ทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจำนวนตำแหน่งมันยังไม่เท่ากัน ทำยังไงจำนวนตำแหน่งมันจะเท่ากัน โดยการเติมศูนย์ต่อท้ายก็คือ ห้าจุดสองศูนย์ ลบ ศูนย์จุดแปดสาม ใช่หรือไม่ ตั้งหลักให้ตรงกันค่ะ ทศนิยมตรงกัน ถ้าข้อไหนที่เธอตั้งแล้วทศนิยมมันไม่ตรงกันเนี่ย พึงระลึกได้เลยว่าข้อนั้นเธอจะคำนวณผิดนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆ คิดดีๆ คิดดีๆก่อนก่อนที่จะเขียนนะคะ ห้าจุดสองศูนย์ ค่ะ ลบ ศูนย์จุดแปดสาม เริ่มลบจากหลัก ฝั่งขวามือ ขวามือของนักเรียนนะคะ ศูนย์ลบสาม ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นกระจายสอง กระจายมาเหลือหนึ่ง กระจายมาเป็นสิบ สิบลบสาม เหลือเจ็ด หนึ่งลบแปด ไม่ได้ เพราะฉะนั้นยืม ยืมถูกไหม กระจายนั่นแหละ ยืมห้าเหลือสี่ ยืมมาเป็นสิบเอ็ด กระจายมาเป็นสิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ดลบแปด แปดไว้ในใจไล่ไปให้ถึงสิบเอ็ด แปดละ เก้า สิบ สิบเอ็ด เหลือ สาม เก่งมาก นี่ไงได้สาม จุดทศนิยมอยู่เหมือนเดิม อยู่ตรงกัน อยู่ตรงหลักนะคะ ต่อไป สี่ลบศูนย์ ก็ได้สี่ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สี่จุดสามเจ็ด โอเคไหมคะ ง่ายไหม ง่าย อ่า ถ้ามีวงเล็บนะคะ ให้หาคำตอบในวงเล็บก่อน แล้วค่อยไปหาคำตอบ นอกวงเล็บที่เหลือ อ่า ดูด้วยนะว่าอันไหนตั้ง ลบด้วยอะไรนะคะ จากโจทย์ก็คือ ห้าจุดสอง ลบ ศูนย์จุดแปดสาม ถูกไหม อ่า ดูดีๆนะคะ ดูโจทย์ดีๆ ต่อไปข้อที่สอง หาผลลัพธ์ของ สองจุดห้า ลบ หนึ่งจุดหกสาม บวก ศูนย์จุดแปดสี่เก้า อ้าว เมื่อกี้มีวงเล็บก็หาคำตอบในวงเล็บก่อน แต่ทีเนี้ยโจทย์ข้อนี้มีวงเล็บไหมลูก ดูสิ ไม่มีวงเล็บค่ะ ถ้าไม่มีวงเล็บเขาบอกว่าให้เริ่มจากซ้ายไปขวา ถูกไหม ซ้ายอยู่ฝั่งนี้ ขวาอยู่ฝั่งนี้ ซ้ายไปขวาก็คือตัวที่หนึ่งไปตัวที่สอง แล้วก็ไปตัวที่สาม นะคะ โอเคนะ โอเคไหมคะ อ่ะ โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือต้องเอา สองจุดห้า มาลบกับ หนึ่งจุดหกสาม ก่อนถูกไหม สองจุดห้า สองจุดห้า ลบกับ หนึ่งจุดหกสาม ก่อน ก็มาดูสิ สองจุดห้า ทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง หนึ่งจุดหกสาม ทศนิยม สอง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจำนวนตำแหน่งมันยังไม่เท่ากัน ดังนั้นเราต้องเติม ศูนย์ ต่อท้าย อ่า เพื่อให้จำนวนตำแหน่งมันเท่ากัน ก็จะได้ สองจุดห้าศูนย์ ลบ หนึ่งจุดหกสาม ถูกไหมคะ เริ่มค่ะ เริ่มลบเลย ศูนย์ลบสาม ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ กระจาย ห้า เหลือ สี่ กระจายมาเป็น สิบ สิบ ลบสาม เหลือ เจ็ด โอเค ต่อไป สี่ ลบหก ลบไม่ได้อีก กระจาย สอง เหลือ หนึ่ง กระจายมาเป็น สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสี่ ลบหก หก ไว้ในใจไล่ไปให้ถึง สิบสี่ หก ละ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แปด ใช่ไหมคะ อ่า แปด จุดเหมือนเดิมปกติ หนึ่ง ลบหนึ่ง เหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นได้คำตอบก็คือ ศูนย์จุด แปดเจ็ด ทีนี้สองอันเนี้ยได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ต้องเอามาบวกกับอะไรคะ เอามาบวกกับ ศูนย์จุดแปดสี่เก้า ถูกไหม นี่ เมื่อกี้ ขออนุญาตลบตรงนี้ เมื่อกี้สองตัวเนี้ยที่เราลบกัน ที่เราลบกันเนี่ย มันได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะ มันได้คำตอบเป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ด ถูกไหมคะ เราก็ต้องเอา ศูนย์จุดแปดเจ็ด มาบวกกับ ศูนย์จุดแปดสี่เก้า อ้าว มาบวกกับ ศูนย์จุดแปดสี่เก้า สองตำแหน่ง บวกกับสามตำแหน่ง จำนวนตำแหน่งมันยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องเติม ศูนย์ ต่อท้าย แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดแปดสี่เก้า โอเคไหมคะ อ่า แค่นี้เองก็บวกกันได้เลย ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด ทดหนึ่ง แปดบวกแปดเป็นสิบหก ทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ด อ่า ก็ทดไป จุดเหมือนเดิมปกติตรงกัน ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ทดอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบคือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเก้า เข้าใจหรือยังคะ อ่า สรุปอีกหนึ่งรอบ ถ้ามีวงเล็บให้หาคำตอบในวงเล็บก่อน แล้วค่อยหาคำตอบที่เหลือ ถูกไหม ต่อไปถ้าไม่มีวงเล็บ ให้นักเรียนคำนวณจากซ้ายไปขวา เริ่มจากตัวแรกไปตัวที่สอง แล้วก็ไปตัวที่สามตามลำดับ เขาให้บวก หรือเขาให้ลบก็ตามโจทย์เลยนะคะ โอเคนะคะ อ่า โอเค อ่า พอเข้าใจแล้ว ทำหาผลลัพธ์ข้อที่เหลือก็คือข้อที่หนึ่ง หน้าถัดไปด้วย ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ทำลงไปในไหน ทำลงใน ทำลงในหนังสือ ก็คือทำลงในนี้เลยค่ะ เขียนลงไปได้เลยนะคะ ของนักเรียนนะคะ อ่า โอเค จากนั้นครูนิวสั่งการบ้านต่อ การบ้านแบบฝึกหัดเล่มสีขาว แบบฝึกหัดเล่มสีขาวหน้าที่เท่าไหร่นะ หน้าที่เท่าไหร่นะ ครั้งก่อนครูนิวสั่งถึงหน้าสามสิบสองถูกไหมคะ ครั้งนี้ครูนิวจะสั่งอีกสามหน้าก็คือหน้าสามสิบสามถึงสามสิบห้า อ่า หน้าสามสิบสามถึงหน้าสามสิบห้า เอาดูก่อน นี่ไง หน้าสามสิบสามนะ การบ้านคือหน้าสามสิบสาม อ่ะ เขียนไว้ให้เลย การบ้าน หน้าสามสิบสามค่ะ ถึงหน้าสามสิบห้า โอเค สำหรับเรื่องการบวกการลบทศนิยม สองขั้นตอน ถ้านักเรียนมีคำถามหรือยังไม่เข้าใจให้นักเรียนถามครูนิวมาใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวครูนิวจะไปตอบนะคะ โอเค สำหรับเรื่องนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เจอกันคาบหน้าค่ะ เรื่องโจทย์ปัญหาเรื่องการบวกลบทศนิยมนะ โอเค สวัสดีค่ะ